คุณรู้จักใครที่สามารถปกป้องคุณจากผีร้ายได้ไหม เมื่อ สองพัน ปีที่แล้ว ชายที่ไม่ธรรมดาคนหนึ่ง อาศัยอยู่ในประเทศอิสราเอล เขาเป็นที่รู้จักของคนมากมาย ในฐานะครูผู้มากความรู้ เขาทำการอัศจรรย์ต่างๆ ซึ่งมีเพียงพระเจ้าเท่านั้นที่ทำได้ เขามีสติปัญญาและฤทธิ์อำนาจอย่างมาก จนคนมากมายเชื่อว่า เขาอาจเป็นผู้ที่พระเจ้าสัญญาว่าจะมาจากสวรรค์ เพื่อนำความหวังมาสู่โลกนี้ วันหนึ่ง ชายคนนี้และลูกศิษย์ของเขาเดินทางไปยังเมืองหนึ่งซึ่งอยู่ต่างแดน บริเวณอุโมงค์ฝังศพ มีชายคนหนึ่งที่ถูกผีสิงอาศัยอยู่ เขาเดินไปเดินมา ร้องโหยหวนทั้งกลางวันและกลางคืน และยังเอาหินแหลมคมมากรีดตามตัว ชาวบ้านเคยเอาโซ่ล่ามเขาไว้ แต่เขามีแรงเยอะมาก และสามารถหลุดจากโซ่ตรวน เมื่อเขาเห็นเรือมาแต่ไกล เขาก็วิ่งไปที่ฝั่ง แต่ทันทีที่เขาเห็นชายคนนั้นที่มีฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า เขาก็คุกเข่าลงต่อหน้าพระองค์ และตะโกนว่า พระเยซู พระบุตรของพระเจ้า ท่านต้องการอะไรจากข้า พระเยซูตอบว่า ไอ้ผีร้าย จงออกไปจากชายผู้นี้เดี๋ยวนี้ ผีนั้นก็ร้องเสียงดังว่า ท่านเป็นบุตรของพระเจ้าสูงสุด ท่านมายุ่งกับเราทำไม ได้โปรดอย่าทรมานเราเลย พระเยซูถามผีนั้นว่า เจ้าชื่ออะไร มันตอบว่า ข้าชื่อกองพล เพราะพวกเรามีกันอยู่หลายตัว แล้วมันก็ขอพระเยซูว่า อย่าส่งพวกเราไปที่ไกลเลย พวกเราขอเข้าไปสิงอยู่ในฝูงสุกรเหล่านั้น พระเยซูให้อนุญาต พวกผีจึงออกจากชายคนนั้น แล้วไปสิงในฝูงสุกร พวกสุกรก็พากันวิ่งตกหน้าผา และจมน้ำตาย เมื่อคนเลี้ยงหมูเห็นเหตุการณ์นั้น ก็วิ่งเข้าไปในหมู่บ้าน และเล่าให้ชาวบ้านฟัง พวกชาวบ้านพากันมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเขาเห็นชายคนนั้นซึ่งเป็นอิสระจากผีร้าย นั่งสงบอยู่ ใส่เสื้อผ้าเรียบร้อย และมีท่าทางเหมือนคนปกติ เมื่อเห็นแบบนั้น คนทั้งหลายก็กลัวมาก พวกเขาจึงขอให้พระเยซูออกไปจากเมืองนั้น ขณะที่พระเยซูเตรียมจะกลับ ชายคนที่เคยถูกผีสิงก็อ้อนวอน ขอติดตามพระเยซูไปด้วย แต่พระเยซูบอกชายคนนั้นว่า เจ้าจงกลับไปหาครอบครัวและญาติพี่น้อง บอกเล่าให้พวกเขาฟังว่า พระเจ้าได้ทำอะไรเพื่อเจ้าบ้าง ชายคนนั้นจึงกลับไปและบอกกับทุกคน และทุกคนก็ตกตะลึงในสิ่งที่พระเยซูได้กระทำ ถ้าพระเยซูรักษาชายคนนี้ได้ คุณคิดว่าพระองค์สามารถทำอะไรเพื่อคุณ?